สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะ ตอนนี้นะคะการ์ดี้อยู่ในบรรยากาศของงานมอเตอร์โชว์ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริตตี้สาวสวยค่ะ และวันนี้การ์ดี้ก็เลยมีประเด็นมาถามเหล่าบรรดาพริตตี้นะคะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าพริตตี้สวยใสแต่ไร้สมอง จะพร้อมมานะคะตามการ์ดี้มาเลยค่ะ ตามมา ส่วนมากคนที่มาดูงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมาดูพริตตี้ไม่ใช่มาดูรถอะจริงหรือเปล่าคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแต่วัตถุประสงค์
อาจจะมีส่วน
เป็นส่วนหนึ่ง
มันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็ส่วนหนึ่งนะคะ
มันเป็นสีสัน
ส่วนหนึ่งก็ใช่นะมันแล้วแต่คนนะ
ตั้งใจจะมาซื้อรถก็มาซื้อรถ ตั้งใจจะมาชมพริตตี้ก็มาชมพริตตี้
พริตตี้เนี่ยก็มีส่วนที่จะทำให้แบรนด์รถเนี่ยเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้น
คือมันคงไม่มีใครชอบหรอกที่มองอะไรแบบไม่สวยงามเหมือนดอกไม้ไม่สดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ของสวยความงามก็ต้องคู่กับรถถูกไหม
นอกจากรถจะมี body ที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ต้องคู่กับของสวยงามอย่างเช่นผู้หญิงเรา
ตั้งเฉยๆก็ไปดูที่อื่นก็ได้ไง
สวยอะมันมาก
สำหรับเราเพราะพริตตี้คืออะไรอะคะ
เปรียบว่าเราเป็นสื่อกลางในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถ
หนึ่งเลยต้องสวยนะคะ ต้องมีความรู้ในเรื่องของ product
ก็เป็นความสวยงามความน่ารัก
ความรู้ความสามารถ คนธรรมดาอย่างเงี้ยไม่สวยก็ทำไม่ได้
ประกวดนางงามเลยค่ะ
พริตตี้เนี่ยคู่กับศัลยกรรมจริงป่ะคะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าสวยธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
บางท่านนะคะแม่ก็ให้มาดี
ถ้าเกิดว่าทำออกมาสวยเนี่ยเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
แล้วแต่คน
ชอบเลยชอบเลย ถ้าจะใส่ชอกระเช้ามาจะมีใครมาดูไหมล่ะ
ถ้าน่าทำก็คงดีกว่านี้
จะมายืนแบบหุ่นอย่างนี้
จับ
พริตตี้เนี่ยสวยใสแต่ไร้สมอง
แอดแอดไม่จริงเลยค่ะ
โอ้ยมันมันมันไม่ใช่อ่ะ
จะจริงได้ไง
โอ้โห
ไม่ ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงหรอก
ไม่จริงค่ะ
คนที่คิดแบบนั้นน่ะ สวย perfect แต่ไม่ใช่เลยค่ะ
สวยใสไร้สมองหรือเปล่าไม่รู้แต่คือว่าก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้อะค่ะ
ไม่มีสมองก็จำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยสวยอย่างเดียวหุ่นดีอย่างเดียวขาวอย่างเดียวแล้วจะมาเป็นพริตตี้ได้
สวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองด้วยค่ะ
เรามีการศึกษาจบปริญญาตรีปริญญาโท
อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบมองคนที่ภายนอก
ก็อยากให้เขาเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะคะ กับพวกพริตตี้อะ
ค่ะ พวกเราไม่ได้สวยใสไร้สมองนะคะ
มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการวางตัวของแต่ละคนค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพที่สุจริตด้วย แล้วก็ถ้าคุณไม่เก่งจริง ลูกค้าคงไม่เลือกคุณเหมือนกัน
ถ้าคุณทำได้ดิฉันก็เชื่อว่าคุณสวยใสและไม่ไร้สมองแน่นอนค่ะพริตตี้เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสรับงานอดิเรกบางคนมารับพริตตี้
สวยและมีสมองค่ะ
ถ้าเกิดว่าฉลาดแต่ไม่เฉลียวก็เป็นพริตตี้ไม่ได้ต้องค่ะ อยากจะกระทืบไหล่มากเลย
คือถ้าคุณดูถูกพริตตี้อ่ะ คุณลองมาทำให้ได้อย่างที่เราทำแล้วคุณจะรู้ว่ามันยาก
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวแต่อร่อยค่ะ
ท่านผู้ชมคะทุกอาชีพนะคะ ย่อมใช้ความสามารถไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจยอมรับเขามากแค่ไหน วันนี้นะคะก็หมดเวลาของการ์ดี้แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิมกับรายการ co-me star และช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าสำหรับวันนี้ค่ะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
พี่ถ่ายอะไรหนูอะถ่ายหน้าหรือถ่ายนมอะ
สุดยอดจริงๆ